ดียามเย็นๆครับ เมื่อตอนบ่ายๆเราได้แอบมาใส่ปลาไหลไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมมามายามปลาไหลนะครับ ผมใส่เบ็ดไว้ประมาณสามหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีผลงานหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลย พี่น้องครับมาดูรูนี้นะครับ ทรงสีสายจะตึงๆนะครับ รูสวยด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูว่า จะได้ตัวหรือเปล่า ลองเบาๆนะครับ โอ้โห ไม่อยู่นะครับพี่น้อง ไม่อยู่นะครับรูนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่เซ็งมาก สายตึงแต่ไม่ได้ครับ มาดูรูนี้กันอีกรูนะครับ สายตึงนะครับรูนี้ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง จะมีผลงานไหมมาลุ้นครับ เบาๆครับเบาๆครับ ตึงแล้วครับ ตึงแล้ว ไม่มีผลงานอีกเช่นเคยครับ กินแต่ไม่ติด ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน พี่น้องครับ มาดูรูนี้นะครับ รูใหญ่มาก ไม่รู้ว่า ตัวจะใหญ่เหมือนรูหรือเปล่านะครับเราต้องมาดึงกันนะครับดูนะครับ ว่าจะเป็นไงนะครับพี่น้อง ยังสายเข้าไปเยอะมาก อยู่นะครับพี่น้อง ไหลขึ้นมาตามรูเลยครับ พี่น้องครับ ดูตัวครับพี่น้อง ดูข้างบนนะครับว่าตัวจะขนาดไหน มาดูนะครับตัวนี้โอ้โหพี่น้องครับ ใหญ่มากตัวนี้ เท่าแขนผมเลยนะครับโอ้โหใหญ่แบบใหญ่สุดๆนะครับพี่น้อง นี่มันอนาคอนด้าชัดๆโอ้โหพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากครับ ดูสิครับโอ้โห เดี๋ยวไปเอาไปใส่ถุงกันนะครับไปสรุปผลงานกันด้วยเลยนะครับ มาครับพี่น้องมาดูผลงานกันนะครับ ว่าโอ้โหใหญ่มากแค่ไหน มาสรุปผลงานกันเลยนะครับ โอ้โหพี่น้องดูนะครับโอ้โหใหญ่มากนี่มันอนาคอนด้าชัดๆโอ้โหดูนะครับไซส์เป็นกิโลเลยนะ โอ้โหดู โอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเจอนะครับ นี่นะครับโอ้โหใหญ่มากๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ YouTube มือใหม่อย่างผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าไปดูนะครับว่าเราจะพาไปไหนต่อตีผึ้งดักหนูหรือว่าไปตกปลาไหล ติดตามมาดูเลยนะครับสวัสดีครับ